Wave. Look, why you mad? Get to the bag. It's long face, duck a case, get the cash. I've been living fast, still far from average. Real talk, all this shit is right outside what I imagine. Young, black, and raspy. Catch me where the lab be young. Nigga make the slap that make her body do.
อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mena Noona นะครับพี่บิววันนี้นะคะมีนาก็จะมา unbox นะคะ Nike Air Force One Paranoise นะคะ รุ่นที่ สอง นะ ที่ จี ดี กับ Nike ทำออกมาด้วยกัน มีนาต้องขอขอบคุณทาง Nike มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ นี่ตื่นเต้นมาก ๆ เลยคือมีนาอยากได้คู่นี้อยู่พอดีเลยนะคะ คือตั้งแต่เห็นคู่แรกก็คือแบบกิเลสแบบพุ่งพล่าน เอาตรงๆเลยนะคะ มีใครไม่รู้จัก จี ดี บ้าง เพราะว่าเนี่ยมีนาโตมากับ ทู เอ็น อี วัน กับ Big Bang เลยนะ แล้ว จี ดี นะคะก็คือแบบโคตรเท่เลยนะ ก็คือแบบเป็น fashion icon เลยแบบเท่มากๆ ก็ดูจากเสื้อก็ได้นะทุกคนมีนาได้เสื้อนี้แบบนานมากๆแล้วนะ สุดยอด มาเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่านะคะ มาพูดถึงกล่องนะคะ ทุกคนก็เป็นกล่อง Nike สีดำนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น artwork ของ จี ดี นะคะ ซึ่งมันเท่มากๆเลย อ๋อทุกคนกล่องนะคะ มันไม่ได้แบบเปิดอย่างนี้นะคน มันเลื่อน และข้างในนะคะก็จะเป็นโลโก้ Nike นะคะ แล้วก็เขียนว่า just do it นะคะ เป็นภาษาเกาหลี โอ้ยทุกคน สวยมาก คือปีที่แล้วนะคะ จี ดี กับ Nike เนี่ยได้ปล่อย Air Force One Paranoise สีดำออกมาแล้วนะ มีนาบอกเลยนะคะว่าของปีนี้มีนาชอบมากๆเลย เพราะมีนารู้สึกว่าสีขาวนะคะ มันใส่ง่ายกว่า แบบมันแต่งตัวง่าย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยเขาให้เรามาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นชัดๆที่ห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแท็กนะคะ Peace Minus One แบบใหญ่ ๆ เลยนะ ก็จะมีdetail เล็กๆนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาต่อมานะคะก็จะเป็นเชือกนะคะ สีขาวนะคะที่เขาให้มาด้วย แต่บอกก่อนเลยทุกคนเชือกสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่แบบธรรมดาธรรมดานะคนมันจะแบบหนามากๆเลยนะหนาเป็นพิเศษเลย แล้วก็ pin นะคะทุกคนนี่นะไม่นะไม่แน่ใจว่าเรียก pin หรือเปล่านะน่าจะ pin แหละก็จะเป็นสองลายนะคะ ก็จะเป็นลายของ Peace Minus One เลย อันนึงนะคะก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นลายโลโก้ Peace ถ้าถามว่า pin ไว้ตรงไหนนะคะ ก็ไว้ใส่ตรงนี้เลยนะคะ ที่มันเป็นรูๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูdetail รองเท้ากันดีกว่านะคะ ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มันก็คือ Air Force One สีขาวที่มีswoosh สีดำทุกคนน่าจะเห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือนี่เชือกนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เชือกธรรมดา แล้วก็ตรงปลายเชือกนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ สีแดงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนโลโก้ Peace Minus One อ๋อเผื่อทุกคนไม่รู้นะคะ Peace Minus One นะคะ เป็นแบรนด์ของ จี ดี นะคะ ทุกคน ตรงลิ้นรองเท้านะคะ ก็จะเป็นโลโก้นะคะ ที่เป็นลายดอกไม้นะคะของ Peace Minus One ส่วนตรง midsole นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ที่เหมือนพู่กันแบบเลอะป้ายอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงตรงข้างหลังด้วย แล้วก็ตรงเอาโซด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยเหมือนไปเหยียบสีมา ส่วนข้างในนะคะก็จะเป็น artwork นะคะของ จี ดี นะคะ ที่ทุกคนเห็นนะอยู่ตรงข้างกล่อง แล้วก็นี่ตรงนี้เขียน Peace Minus One มีทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคน แล้วมาพูดถึงจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้กันดีกว่า ทุกคนเห็นสีขาวใช่ไหมคะไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนถ้ามันจะเป็นรอยแตกนะคะ คือสีขาวเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดไปนะคะ ตามกาลเวลาหรือตามไลฟ์สไตล์ของคนใส่ คือถ้าคุณใส่เยอะแล้วก็ไปขูดๆเยอะเนี่ยสีขาวก็จะลอกออกมา และพอสีขาวที่มันหลุดออกมานะคะ ทุกคนข้างในนะคะ ก็จะเป็นลาย artwork ของ จี ดี นะคะ ซึ่งมันเท่มากๆเลย ส่วนตัวนะคะมีนาไม่แนะนำให้เอาสีขาวแบบออกให้หมดเลยนะ คือถ้าหลุดออกบางส่วนเนี่ยมีนาว่าเท่กว่า แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะคอนเซ็ปต์ของคู่นี้นะคะ จี ดี บอกว่าแม้ว่าโลกปัจจุบันนะคะ จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราก็ไม่ควรหยุดที่จะแสดงตัวตนของเรา แล้วก็สร้างสรรค์โลกที่เป็นของเรานะคะ ที่ จี ดี เรียกว่ายูโทเปีย ซึ่งแต่ละคู่นะคะก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าขึ้นอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคนใส่ด้วย คือ จี ดี เชื่อว่าเครื่องแต่งกายที่ดีนะคะ ต้องสามารถปรับเปลี่ยนไปตามผู้แต่งได้ มีนาโคตรชอบคอนเซปต์นี้เลยนะคะทุกคน คือตอนแรกๆเนี่ยก็จะมาเรียบๆเหมือนกันทุกคน แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของตัวเรา มีนานะคะอยากให้ทุกคนแบบลองใส่ให้มันหลุดเองนะคะ แบบไม่ต้องไปขูดออก มันจะได้ unique นะคะอ่ะเราพูดถึงรองเท้าแล้วก็คอนเซ็ปต์ไปแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีนาจะแต่งตัวกับรองเท้าคู่นี้ยังไง มีนาก็มีตัวอย่างง่ายๆนะคะ มาให้ดูสองลุคนะคะ ที่มีนารู้สึกว่ามันสะท้อนความเป็นตัวตนของมีนา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ลุคแรกนะคะ ก็จะเป็นลุคที่มีนารู้สึกว่ามีความเป็นมีนาสูงอยู่ ก็คือเสื้อยืดกราฟิกนะคะ สีดำกับกางเกงขายาวเท่ๆสักตัวหนึ่ง เสื้อตัวนี้นะคะมีนาชอบนะ เพราะว่า message มันดีนะคะ ก็คือ stop racism แล้วก็จบด้วยหมวกสีส้มนะคะ ก็จะเป็นแนวเท่ๆนะคะ ที่มีนาชอบ
On the rig, you make it really hard to
อีกลุคนะคะก็จะเป็นเอี๊ยมดำนะคะ เสื้อยืดลายสีขาวดำ แต่สำหรับมีนานะคะ แต่งแบบนี้ก็จะ safe ไปนิดนึงนะ มีนาก็เลยอยากก้าวออกมาจาก safe zone นะคะ โดยการเล่นกับสี พอแบบนี้แล้วนะคะ มีนาก็จะใส่หมวกไหมพรมแบบนี้นะ แค่นี้นะคะก็จะมีความสดใสนะ แสดงถึงตัวตนของเรานะคะ ที่เป็นคนที่กล้าแสดงออก จริง ๆ ก็จะมี inspire จาก จี ดี นิดๆนะคะ เพราะว่า จี ดี เนี่ยเล่นกับสีเยอะมากเลย
I know just what
เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดยังไงกับรองเท้าคู่นี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย หรือใครที่ได้ราคาป้ายนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาอวดกันข้างล่างได้เลย หรือใครที่โดนราคา resale นะคะ เหมือนที่มีนาโดนมาหลายๆคู่นะคะ ก็แชร์กันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนที่ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะครับ ไปแล้วนะบายนะโฮเยปิ้ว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 
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your